แอกโซลอเติลในทะเลสาบโซชิมิลโกแห่งเม็กซิโกซิตี้ ท่ามกลางเส้นทางน้ำโบราณและพืชน้ำที่แผ่กระจาย มีสิ่งมีชีวิตลึกลับซ่อนตัวอยู่ มันคือแอกโซลอเติลสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกที่ถูกขนานนามว่า มังกรน้ำแห่งเม็กซิโก แอกโซลอเติลมีลักษณะโดดเด่นไม่เหมือนสัตว์ชนิดใดในโลก ด้วยผิวหนังสีชมพู หรือดำ หางยาวที่ช่วยในการว่ายน้ำ และที่สำคัญคือ เหงือกนอกลำตัวที่ยื่นออกมาเป็นผู้ฟูฟ่อง สร้างรูปลักษณ์ที่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตในตำนาน แอกโซลอเติลเป็นสัตว์ที่ไม่เหมือนสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกส่วนใหญ่ เพราะมันไม่เปลี่ยนรูปร่างเป็นสัตว์บกเมื่อโตเต็มวัย แต่จะคงอยู่ในสภาพตัวอ่อนตลอดชีวิต สิ่งนี้เรียกว่า neoteny ทำให้พวกมันยังคงเหงือกภายนอก และอาศัยอยู่ใต้น้ำตลอดเวลา สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดของแอกโซลอเติลคือความสามารถในการฟื้นฟูตัวเอง มันสามารถงอกขาใหม่ หาง หรือแม้กระทั่งส่วนของหัวใจหรือสมองได้ หากเกิดการบาดเจ็บหรือสูญเสียไป ความสามารถนี้ทำให้แอกโซลอเติลกลายเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจสำหรับการศึกษาด้านการฟื้นฟูอวัยวะของมนุษย์ นักวิทยาศาสตร์หวังว่าวันหนึ่ง พวกมันอาจจะช่วยปลดล็อกความลับของการรักษาบาดแผล หรือการฟื้นฟูอวัยวะที่เสียหายได้ แต่ในปัจจุบันแอกโซลอเติลกำลังเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ ถิ่นที่อยู่ดั้งเดิมของพวกมัน ในทะเลสาบโซชิมิลโก ถูกทำลายจากมลพิษ การรุกรานของปลาต่างถิ่น และการขยายตัวของเมืองทำให้ประชากรแอกโซลอเติลในธรรมชาติลดลงอย่างรวดเร็ว แต่ความหวังยังไม่สิ้นสุด โครงการอนุรักษ์มากมายกำลังพยายามช่วยพวกมัน โดยการเพาะพันธุ์ในที่กักกันและฟื้นฟูสภาพแวดล้อมของทะเลสาบ แม้ว่าชะตากรรมของแอกโซลอเติลจะไม่แน่นอน แต่พวกมันยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง ความยืดหยุ่น และความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ